เฮ้อในที่สุดวันนี้ฉันก็ได้หยุดงานแล้วสินะ ช่างงดงามจริงๆ หวังว่าทุกๆวัน จะมีวันที่ดีแบบนี้อะนะ เอ๋แสงแดดอย่างนั้นเหรอเนี่ย เช้าแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้านี่เอาแต่นอนจริงๆสินะ เหรอ นี่ทำอะไรนะ เอ๋ทำไมมือของฉัน แล้วไอ้กรงเล็บพวกนี้มันคืออะไรกันเนี่ย นี่ซื้อหมาเจียว ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ ทำให้ฉันเปลี่ยนกลับเป็นร่างเดิมเดี๋ยวนี้เลยนะ ข้าไม่ใช่คนที่ต้องการให้เจ้าแปลงร่างกลายเป็นแบบนี้หรอกนะ แต่เป็นตัวเจ้าเองต่างหากที่ต้องการ ข้าให้ยาสร้างภาพลวงตาแก่เจ้าสองสามเม็ด พวกมันเลยเปลี่ยนให้เจ้ากลายเป็นภาพลักษณ์ที่เจ้าประทับใจอย่างลึกซึ้ง ซึ่งนั่นก็คือตัวนาคยังไงล่ะ ซื้อหมาเจียว นายเป็นบ้าได้ยังไงฮะ ทำไมถึงได้เอาของแปลกๆแบบนั้นมาให้ฉันกินฮะ ยิ่งมองก็ยิ่งเหมือนนาคจริงๆนั่นแหละ นี่เปลี่ยนให้ข้ากลับไปเป็นร่างเดิมเถอะนะ ออกไปจากที่นี่กันดีกว่า เออแหมแล้วเราจะไปไหนกันนะ เราจะออกไปตามหาใครคนหนึ่ง ในที่สุดท่านก็กลับมาแล้วหัวหน้าตระกูลบอกว่าท่านน่ะเสียเวลาอยู่ในสถานที่ที่ไร้ค่า คงจะดีกว่าถ้าท่านกลับมาที่นี่ แล้วก็มีภรรยาเลี้ยงลูกสักสองสามคน ผู้หญิงที่ข้าต้องการตามหาอยู่ที่ไหน เจ้าไม่ใช่ลูกของข้า เจ้าเป็นใคร ข้าน่ะเหรอ เป็นบรรพบุรุษของเจ้ายังไงล่ะ เจ้าจะบอกความจริงข้าหรือไม่ พวกนางอยู่ที่ไหน จงบอกข้ามาซะ ในอีก2 วันจะมีคนมารับนางไปที่ภูเขา ข้าทำอะไรไม่ได้หรอกนะ ข้าเพียงได้แค่รออยู่ด้านนอกเท่านั้น ได้ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปกับเจ้าด้วย จริงๆแล้วข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะมองหาแค่หยางกงอี้ หรือว่าตระกูลเยียน แต่ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสายเลือดของข้า ข้าต้องการรู้จักพวกเขาทั้งหมด ซือหมาเจียว ลูกแม่ ตอนนี้เปลวเพลิงภูเขาแห่งวิญญาณเป็นของเจ้าแล้ว เมื่อนานมาแล้ว ตระกูลเฟิงซานถือเป็นกลุ่มตระกูลที่ใกล้ชิดกับเทพเจ้ามากที่สุด แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าหลังจากที่เทพเจ้าหายตัวไป ตระกูลซือหมาก็อ่อนแอลงเรื่อยๆ แต่ตระกูลที่เคยรับใช้พวกเขา กลับแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และในท้ายที่สุดตระกูลซือหมาก็เปลี่ยนจากเจ้านายมาเป็นข้ารับใช้แทน แม่ของซือหมาเจียว ใช้เลือดและเนื้อของตนเองในการชำระล้างเปลวเพลิงแห่งภูเขา และฝังเปลวเพลิงที่ชำระล้างแล้วไว้ในร่างกายของลูกชายของนาง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เด็กชายคนนั้นและเปลวไฟก็กลายเป็นหนึ่งเดียวกัน แบ่งปันชีวิตและความตายด้วยกัน เปลวเพลิงแห่งอัคคีทำให้ระดับการฝึกฝนของซือหม่าเจียวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ไม่มีใครสามารถตามเขาได้ทัน ความโลภความกลัว ความเท็จที่มีอยู่ในใจ เขาสามารถมองได้ทะลุปลุกโปร่งทั้งหมด สุดท้ายแล้วเหล่าตระกูลพวกนั้น ก็มักจะเอาชนะใจเขาด้วยการล่อลวงด้วยของต่างๆ แต่พวกเขากลับไม่รู้เลยว่าซือหม่าเจียวนั้น สามารถมองทะลุถึงหัวใจของพวกเขาได้ ในตอนนั้น แม่ของเขาเคยที่ต้องการที่จะฆ่าเขา แต่ในช่วงนาทีสุดท้าย เธอกลับใจและยอมแพ้ และส่งต่อความรักความอ่อนโยนและความห่วงใยให้กับเขาแทน ทำไมถึงได้มีหยดน้ำตาตกลงมากันนะ นี่มันก็ต้องนานแล้วนะ ทำไมถึงยังหลับลงได้อีกนะ ข้าก็แค่ฝันไปนะ ฝันอย่างนั้นเหรอ ท่านปรมาจารย์ ผู้ที่ไม่เคยหลับไหลมานานกว่าพันปีเนี่ยนะ นางช่างแปลกจริงๆ ตั้งแต่แรกที่ข้าพบนาง ข้าก็ไม่ได้มีความรู้สึกเกลียดชังนางอย่างรุนแรง นางเหมือนกับวัชพืชริมถนน ที่สามารถทำให้ข้าสงบลงได้ รับไปซะสิ ยาเม็ดสีทอง โอ๊ยเจ็บนะ นายท่านขอรับ คนที่จะมารับพวกเราไปที่ภูเขามาแล้วนะ ดีจริงๆเลยนะ ที่ครั้งนี้ฉันไม่ต้องไปด้วยนะ